จะอย่างนั้นนะ
พักรถพักรถ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาอยู่ไสแม่
รักษาสิบห้า
หลักสามสิบห้าเลยเป็นห้างบ้านเขาบ้านจากโล
เข้ามาอันนี้มายังมาขับป้อม
ขามปลอมกับพวกสมโบ บ่ห่างจากบ้านเขาจากโลก่อนเนี่ย
สามสิบห้าโล
สามสิบห้าโลเอานี่รถมุกดาหารตัวนี้พี่น้อง ไปขึ้นมาเมซอนเอา จอดที่ปั๊มปตทหลักสามสิบห้าได้พี่น้อง ถามว่ามันจะมากินนะเมซอน
ขับรถพาอีแม่ลงคลอง เขาง่วงนอนเลย
กินชาเขียวแห้งไปยัง
เขาบอกแปลงทางถึง
อืม
ได้บ่อยเพ
แซ่บ สุดยอดเลย
ได้ดูดิแม่
แม่
อันนี้ปิดคอเลยเพราะว่ามันร้อนแดด อืมปิดไว้เลย แล้วก็ปิดทั้งที่แล้วก็สวมหมวกกันน็อกลงปั๊บด่วน
เออขนมแบบไอ้คนกินกันนี่
อืม
ขนมแบบที่ถั่ว
อืม
ลงทะเบียนให้
บ้าคนหลายเนี่ยปตทอันนี้อะไรพี่น้องรถกำลังเข้ามาเต็มเลย
นี่ราคา งาขาวสามสิบห้าพัน
งาขาวงาดำ
กล้วยอบน้ำผึ้ง สามสิบพันกล้วยอบน้ำผึ้ง
โอ้มีแห้ง
ไปกิโลนะ
หนาใส่หมวกกันน็อกเลยพี่น้อง
แม่มันลูกกินตันหัวจ่อเลย
ผิวมันมาเป็นอยู่นี่ไหม
ที่แค่มันเป็นกี่กัน
ผิวมันมาเสียเป็นอยู่ในหูหมดเนี่ยโอ้เจ็บไร
เขาไม่ได้มีเซเว่นหรอเนี่ยเขาไม่ได้เซเว่นเลย ถ้ามีเซเว่นหรอ
บ่เป็นจิปปี้บ่แท้ เอาระยะทางอีกครึ่งหนึ่ง
นี่แม่ว่าประมาณสามยี่สิบกว่าโลของคนเพิ่ม
เออเออเอาวันสามสี่รถสามสิบ เก็บตาผมโอเคพี่น้องแล้วยังพร้อมหรือยัง พร้อมจะเดินทางหรือยัง
พร้อมจะเข้าห้องน้ำแล้ว
<laughs> มองกันมองแตงโมหน่วยไงเหรอ <laughs> อ๋ออันนี้มันก็เป็นแท่นเซเว่นนะแม่เนาะ
นั่งพักผ่อน
ครับ มันมันเป็นเซเว่นมันเป็นอหย่างไรกิฟฟี่แบบร้านผิดขอโทษด้วยพี่น้อง ความปตทที่บ่มีเซเว่นถ้าเป็นอันนี้แทน ไงคือกัน ตลาดดงตลาดงูสิงพี่น้องไปเข้าไปเบิ่งมันนี่สิมีงูสิงบ่มันนี่
เออนี่แหละมัน
เออฟาดไหวไหม
ยอดใหญ่นิดนี่ ตัวเรียนเอามาตัวเรียน
อ๋อ
อันนี้แฟนแฟน
ไปทางพุ่นพี่น้องอันนี้ก็ทำก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าพร้อมในทางบน ร้านขายเสื้อผ้าพร้อม
มีกระสอบ มีเสื้อ
ไปพี่น้องยัง รถก่อนพี่น้องพักอยู่ตลาดดง
พักตลอดเนาะ
นะคะ
พักตลอดแล้วมันเมื่อยมันห่อนนะแม่น้อง
พ่อเด็ดพี่น้อง
ห่อนแดดแห้ง
พักผ่อน
จะรถเนี่ยกันโอ้แต่ว่าทางไทยก็มาหลายเลยก็เห็นสองคันละ
ลองรถใหม่มันขี่ไกล
เออลองรถใหม่
ลองรถใหม่ขี่ไกลเด้อ ขี่ไกลก็ว่าพักไกลบ่ไหวก็เลยให้นางมนต์พัก
แต่มันก็ได้ผลละมั่ง ไอ้แม่หิวเข่าวก็หาจอดใต้ต้นไม้เด้อไปจอดนั่งกินข้าวเด้อแต่แม่หิวยังกันหิวเนาะ
โอ้หิวแล้ว หิวอยาก
อืมแต่ไปกินทางหน้าเป้าหมายบ่เนาะ
เมื่อยบ่เล่นละครเมื่อยอยู่บ่
ในละครแสดงละครในครอบครัวนี่นะ
เออกระทางคนเราคนนี้คิดยังไงเฮาบริสุทธิ์ใจก็พอ
เออจะคิดได้ก็คิดจะก้อนได้ก็เว้าเด้อตามใจสุเจ้าโลดว่าซั่น
อืม
รถออกเองก็ว่าแม่หมอนออกเอาจังซี่เด้อพี่น้อง
รถครอบครัวก็ผู้ใดออกก็ได้ที่เก่า
แม่หมอนออก
ขี่ได้
อืม
เขาจะขี่ขี่เขาจะขี่ขี่แม่เขาบ่มีเงินส่งเขาก็ส่งคอยบ่มีกับแม่คอยส่ง
อืม
ทำนั่นเด้อจำพอ กูได้ยินเพิ่นเล่าเมื่อวานนี่อีอ้น
ขับคุณ เนี่ยก็นิยม
งามงาม
กูอยากได้
ส้ม
เลยพี่น้อง
รถใหม่เด้กูเหลือใจรถคันเดียวเพิ่นว่าได้กูเห็นมันจมเมื่อวานนี่
ซอบ
กูก็เซยอยู่เนาะกูก็บ่ปาก
โอ้งามเลย
เออเดี๋ยว คันสิไปหันไปนี่ก็ถ่ารถนะพี่น้องอืมโอ้ยถ่าลุงบ้านมาก่อนแล้วไปเอาไม้ รถคันเดียวนะคันแดงนั่นนะ
เออ
มันเลยยากอยากไปใส่ก็เลยขำเลยมืดก่อมันค่ะ
เออ
เอา
อืม
ก็เลยเอาไปออกซะให้ลูกไปเอามาให้
สถิติ
แม่ซื้อสดบ่แล้วซื้อดาวเอา
ดาวเด้อบ่มีเงินสดเลยล่ะเอ้ย
อ๋อ โอ้ยดาวก็ถือว่าเก่งถือว่าเครดิตดีแล้ว
อืม
เครดิตดีนะเนี่ยดาวน์รถได้เนี่ยขนาดอายุขนาดนี้เขายังให้เนาะ
อืม
เก็บออมไว้แหละดาวอืม กระจายเป็นเงินกีบแหละ เดือนละ สองล้านไป
อื
เป็นเงินกีบบริจายเป็นเงินบาท
มครับ
อืม รถนี่นะ
แต่ดาวเนี่ยดาวเงินบาทดิ
ดาวเงินบาท
เออดาวเงินบาทจ่ายกีบ
โอ้รอแม่คุณเด้พี่น้อง
มักเด้อแม่ไปป้าบริถิ่น
ออกจากที่เท่าไหร่บ่ได้บ่ได้ออก
อืมท่านหูจักว่าพิษแล้วก็หูจักว่าพิษ
โดย เออ
หูจักมาขอโทษแม่ก็ขอบมุกขอบใจลูกหลายๆที่สำนึกปฏิบัติออกไปทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่เออแม่ก็ให้อภัยแม่หักลูกลูกเอ้ยแม่หักลูก
พร้อมจะไปไหนน้ำ
แม่เด้อ
เออ
บ่ให้มีสิ่งใดเกิดขึ้นเด้อลูกเด้อเด้อเออ
ตอนนี้ นี่ ไปก็น้ำตาออก
พ่อเด้อลูกเด้อ
ไม่ใช่ ไปตาออกเป็นตลอด
ไม่ใช่
มีเฮาได้เฮาไอ้เจ้าของพ่อคุณพ่อแม่จะ
ไอ้เจ้าของ ยายแม่เสียใจอีก
แม่แม่จะใจร้าย
บ่ให้แม่น้อยใจบ่ให้แม่เสียใจแม่เป็นหัวใจอยู่กับมือนี่หันจะบีบหัวใจแม่อันนี้สิ่งดีๆแม่
อันนี้แหละแม่ตาออกตาออกไปว่า
เจ้าจะให้นะ
บ่ไปให้น้ำจะเท่า
เจ้าจะให้พอพอพอเอาพี่น้องลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายปล่อยเอาไปทำมอนก่อนพี่น้องกันนี้บ๊ายบาย
จะเท่าไปแล้วไป บาย บาย